แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู นะครับ สกุลเงิน จี ยู เนี่ยตลาดนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราจะมีโซนแนวต้าน swing high เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เก้าห้าสอง ถึง หนึ่งจุดสองสี่เจ็ดสี่ห้า เทคนิคในการเทรดก็เราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านนะครับโซน sell แล้วตอนนี้ราคาขึ้นมาที่โซนแนวต้านโซน sell ได้ไหลลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอนะครับราคากลับมาที่โซนแนวต้านอีกครั้งหนึ่งแล้วหาจังหวะ sell เพื่อลงไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่สองหกสี่ โดย เอส แอล เราจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เก้าเก้าสาม นี่เทคนิคในการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งในส่วนของ sell limit นะครับ ไว้ สอง ราคาด้วยกัน วางคำสั่ง sell limit ชุดแรกนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่ห้าแปดแปด เอส แอล นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เก้าสามสาม ส่วนระยะ ที พี นั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่านี่คือชุดแรกนะครับในการวางคำสั่ง sell limit ชุดที่ สอง นั้นเราจะวางคำสั่ง sell limit อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เจ็ดสี่เจ็ด เอส แอล จะวางที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่เก้าเก้าสาม ส่วนระยะ ที พี นั้นเราจะวางอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด อะนี่คือชุดวางคำสั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ จี ยู นะครับ